สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับวันนี้ผมปอนะพี่ก็พามาดู NAVARA นะครับตัว เอส แอล นะครับราคารถหกสี่เก้านะครับเป็นตัว เอส แอล เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของกระบะแคปนะครับแล้วก็คันนี้นะครับแต่งครบชุดเลยครับพี่แต่งทุกอย่างที่มีนะครับ ล้อแม็กเบาะหนังนะครับไฟตัดหมอกต่างๆครบชุดเลยนะครับ แล้วก็มันมีโปรดาวอยู่ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพี่ๆลองกดหยุด stop ดูนะครับมีดาวตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน ถึงดาวหลักแสนเลยนะครับพี่ๆลองกดดูว่า ผ่อนดาวอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเบื้องต้นของแถม ที่พี่เห็นทั้งหมดในคลิปจะฟรีให้หมดเลยนะครับจ่ายแค่เงินดาวนะครับผมเดี๋ยวไปดูรอบรถกันครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากหน้าตรงก่อนนะพี่เนาะ หน้าตรงคันนี้นะครับโอ้โหแต่งดุมากนะครับ ก็คือเราจะมี ใส่โลโก้นะครับ NissaN Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับก็คือเราใส่โลโก้สีแดงไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับที่เป็นคำว่า NAVARA ครับไอ้ตรงที่เป็นดำด้านเนี่ยมันเป็นสติกเกอร์นะพี่ลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์มาด้วยนะครับติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแวบไปดูเดิมๆก่อนนะพี่เนาะเดิมๆที่มันยังไม่แต่ง ว่ามันเป็นยังไงนะพี่นะ โอเคครับอันนี้เป็นเดิมๆมาจากโรงงานนะครับพี่ พี่ดูไว้นะพี่แล้วมันเหมือนคนรถคนละรุ่นเลยครับพี่เวลาเราแต่งออกมาแล้วนะครับก็คือเราเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับของเดิมมาก็จะเป็น ล้อกระทะไม่มีอะไรเลยนะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับ ด้านท้ายก็เหมือนกันครับด้านท้ายก็ไม่ได้มี กันชนท้ายหรือบันไดข้างอะไรมานะครับ เราไปติดเสริมให้นะครับ โอเคเรากลับกลับมาคันของเรากันนะครับโอ้โหพี่ดู จากเดิมๆไม่มีอะไรนะครับแต่งได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับเป็นโปรโมชั่นของโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวด้านหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้ใส่สติกเกอร์สีส้มด้วยนะครับก็คือทำให้เหมือนตัวท็อปนะครับ ตรงนี้ใส่ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมี ครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าเราติดกาว สาม เอ็ม ให้นะครับก็มีด้วยนะครับ โป่งล้อนะครับซุ้มล้อแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็คันนี้นะครับ แม็กสิบหกนะครับใส่ยาง All Terrain นะครับยางซูแม็กครับผม หน้ายางเป็นสองหกห้าเจ็ดศูนย์ครับผมคันนี้ ไล่มาก็จะมีตัวบันไดข้างนะครับ บันไดข้างเราก็ใส่สติกเกอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ครับลูกค้าเลือกสติกเกอร์ลายนี้นะครับเพราะว่ารถสีดำ ใส่สติกเกอร์สีแดงนะครับมันก็จะดู ตัดกันหน่อยนะครับเนี่ยดูข้างๆก่อนนะครับ นี่ครับ เบ้ามือจับมีด้วยนะครับสกรีนนาวาร่าด้วยนะครับเบ้ามือจับนะครับ กรองแสงเซรามิกไฮคูนะครับอย่างดีครับผมแล้วก็กันศาสตร์นะครับ แล้วก็จะเป็น roll bar ที่หลังคานะครับแต่อันนี้มันเป็นแบบติดกาวนะพี่ไม่ได้ยิงน็อตนะครับเพราะว่ายิงน็อตเดี๋ยวหลังคามันรั่วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างครับเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็ติดให้ด้วยรายละเอียดเยอะมากครับติดให้เยอะมากนะครับเล็กๆน้อยๆติดให้หมดนะครับอันนี้เป็นล้อด้านหลังนะครับ ขับสบายครับยางนี้นะครับคือจริงๆเขาทำลายให้เหมือนกับออฟโรดอะพี่แต่จริงๆขับในเมืองก็ขับได้ครับพี่ ส่วนตรงนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ ถ้าพี่ชอบแบบนี้นะครับบอกได้ครับโชว์รูมเราจัดให้ได้ครับผม นี่ครับกันชนท้ายเหล็กสติกเกอร์ติดมาถึงฝาท้ายเลยครับ นี่ครับโลโก้หลังก็เป็นสีแดงให้ด้วยนะครับ กระบะ liner ใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมี roll bar เหล็กนะครับ ข้างหลังฟรีให้ด้วยนะครับ คุ้มค่ามากครับ นี่ครับครอบไฟท้ายครับนี่ครับ จะเป็น ครอบไฟท้ายสีดำนะครับ มีโลโก้นาวาร่าติดด้วยนิดนึงนะครับ นะครับด้านท้ายก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมอธิบาย roll bar เหล็กนิดนึงพี่ roll bar เหล็กนี้เจาะหกรูนะพี่ถ้าเกิดว่า พี่คิดว่าอนาคตพี่จะไม่ใส่เนี่ย ก็ไม่ต้องติดไปตั้งแต่แรกนะพี่เพราะว่า มันเจาะไปแล้วมันเจาะเลยไงพี่ ต่อให้มีตัวกระบะ liner คุมอยู่นะพี่เนาะ แต่ว่าเวลามันเจาะไปแล้วมันก็เจาะเลยนะพี่เนี่ยมันเจาะตรงเนี้ยพี่ อ่าหกรูนะพี่นะเพราะมันต้องใช้ ค้ำถึงหกตัวนะครับด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในครับคันนี้ใส่เบาะหนังด้วยครับ ตัว เอส แอล ตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะพี่เนาะก็ ตัวใหม่เนี่ย cab กว้างนั่งได้จริงๆครับถ้าเป็นนาวาร่าตัวก่อนสมัยก่อนโห cab นั่งไม่ได้ครับพี่เนาะเพราะมันแคบ ตัวนี้เป็นเบาะ cab นะครับเราใส่ให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ให้ด้วยนะพี่ตรงนี้ ลูกค้าเลือกเป็นดำด้ายแดงครับ มาดูเบาะนะครับ เบาะลูกค้าเลือกเป็นดำด้ายสีแดงนะครับแล้วก็สั่งเย็บลายเป็นแบบ วี ไอ พี นะครับพี่ดู สวยครับสั่งได้ครับชอบแบบไหนบอกได้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือฟรีนะครับฟรีให้เลยนะครับเบาะหนังเลือกสีได้อยากได้สีอะไรบอกได้ครับพี่ ก็เป็นพวกพวงมาลัยต่างๆนะครับแล้วก็หน้าจอหน้าจอตัวนี้เชื่อมบลูทูธเชื่อมอะไรได้นะพี่ผมเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วอันนี้เราพามาดูรถแต่งสวยๆนะพี่เนาะ อ่าถ้าเกิดว่าพี่อยากดูก็ย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะพี่นะ ภายในครับภายในภายในสวยครับพี่ไม่ได้น่าเกลียดนะพี่ราคารถ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้แบบนี้นี่ถือว่าโอเคครับพี่ครับดูฝั่งนี้บ้างพี่ก็คือ อ่ายางก็จะมีตัวอักษรสีขาวนะครับวิ่งมาด้วยนะครับ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปนี่คุ้มสุดๆเลยนะครับเพราะว่า ทุกอย่างที่พี่เห็นเราแต่งไปเนี่ย ฟรีให้ครบเลยครับดูด้านหน้าตรงนะครับ ดุมากครับพี่ หน้าตรงดุมากครับรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากครับของเล็กๆน้อยๆเราก็ใส่ให้นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะแต่งแบบแนวแบบเรียบๆนะครับนี่ครับใส่แม็กสิบแปดนะครับยางเอานิ่มหน่อยนะครับก็เป็น ใส่ยางดอกปกตินะครับก็ใส่ ซุ้มล้อตัวอักษรต่างๆนะครับ คันนี้ แนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น นาวาร่าใส่ชุดแต่งสเกิร์ตของ แม็กซิมัสครับผม อ่าแม็กซิมัสนะครับ ก็คือเขาจะมีซุ้มมาให้ด้วยนะครับเนี่ยมีซุ้มนะครับ มีกันชนหน้านะครับครอบเข้าไปเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ตัวหนังสืออักษรนาวาร่าตรงนี้นะครับ สีเหลืองนะครับแล้วข้างล่างเขียนว่า X Series นะครับ เดี๋ยวพาวนคันนี้ดูหน่อยนะพี่เนาะ อ่าทีนี้ยางคันนี้เนี่ย ใส่เป็นแม็กสิบแปดครับพี่ แต่ว่าปกติเนี่ย แม็กลายนี้ขอบสิบแปดเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใส่ เป็นพวกยางออฟโรดใช่ไหมแต่ ลูกค้าเคสนี้อยากได้ยางนิ่มๆหน่อยก็ใส่เป็นดอกปกติสองหกห้าหกศูนย์ครับพี่ ลายนี้สวยพี่ขอบสิบแปดครับ นี่ครับไล่ไปก็จะมี ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ด้านท้ายก็เป็นประมาณนี้ครับนี่ครับมีสเกิร์ตนะครับครอบเข้าไปกับกันชนท้ายนะครับนี่ครับ นี้นะครับ ถ้าชอบก็บอกได้ครับโชว์รูมเรามีแต่งให้นะครับ โอเคครับผมก็พาพี่ๆดูรอบรถครบหมดแล้วนะพี่เนาะ ก็ราคารถนะครับหกสี่เก้าของแถมที่พี่เห็นไปนะครับคือฟรีให้หมดเลยนะครับราคานี้ถือว่ารับได้ครับผมราคาไม่แพงนะครับเพราะออปชั่นเราพวกออปชั่นของแถมมีเยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโปรตั้งแต่ดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน หกหมื่นห้าพัน อะไรพวกนี้เดี๋ยวพี่ๆลองกดจุด stop ดูว่าอยากผ่อนเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับมีสองแบบก็คือมีแบบปกติแล้วก็แบบบอลลูนนะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆของแถมต่างๆ ตามคลิปเลยนะครับจากรถเดิมๆเราทำให้พี่กลายเป็นรถตัวท็อปตัวยกสูงไปเลยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ